เสียงเรียกจากสงครามการเงิน ในเช้าวันหนึ่งของปี 2025 เสียงของชายคนหนึ่ง ดังขึ้นผ่านกล้อง เรากำลังเข้าสู่ยุคการเงินใหม่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่บริษัทมหาชนประกาศใช้ Bitcoin เป็นหลักค้ำประกันในตลาดเงินตราระดับโลก เสียงนั้นมาจากอดัมลิฟวิงสตัน หรือที่ผู้ติดตามในโลก crypto เรียกเขาว่า The Bitcoin Wizard คำพูดของเขาไม่ใช่การทำนาย แต่มันคือคำประกาศของยุทธการ ทางการเงินที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ยุทธการที่เขาเรียกว่า The Final Attack on the Fiat System สิ่งที่กำลังจะถูกท้าทาย ระบบ Fiat ที่มนุษย์สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 20 ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินกระดาษ แต่มันคือกลไกแห่งอำนาจ รัฐบาลออกพันธบัตร ธนาคารใช้พันธบัตรเหล่านั้นเป็นหลักประกัน นักลงทุน ถือมันเป็นทรัพย์สินปลอดภัย และทั้งโลกยึดอยู่บนหนี้ของรัฐ ในฐานะหลักค้ำประกันสูงสุดของระบบการเงินโลก แต่นั่นคือโครงสร้างที่อดัมกล่าวว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องถูกแทนที่ จากสินทรัพย์เก็งกำไร สู่สินทรัพย์ค้ำระบบ ในช่วง 10 ปีแรก Bitcoin ถูกมองว่าเป็นเพียงของเล่นของนักเก็งกำไร ราคาก็ผันผวน ไร้เสถียรภาพ และดูเหมือนไม่มีมูลค่าที่แท้จริง แต่ในปี 2025 ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน บริษัท Strategy ซึ่งก่อตั้งโดย Michael Saylor ประกาศสร้างตราสารหนี้ชนิดใหม่ ชื่อว่า Stretch สินเชื่อที่ค้ำด้วย Bitcoin ในสหรัฐมันถูกออกแบบให้คล้ายพันธบัตรหรือสินเชื่อ FX ที่ใช้ BTC เป็นหลักค้ำ และเมื่อ Strategy ประกาศเตรียมขยายโครงการนี้เข้าสู่ยุโรป นั่นหมายความว่า Bitcoin จะเริ่มถูกใช้เป็นหลักประกันระหว่างสกุลเงินดอลลาร์และยูโร Collateral Substitution การโจมตีระบบ Fiat โดยไม่ต้องยิงกระสุน สิ่งที่ทำให้โครงการ Stretch น่ากลัวสำหรับรัฐบาลทั่วโลก ไม่ใช่เพราะมันทำลายกฎหมาย แต่เพราะมันเปลี่ยนฐานของระบบการเงิน ในอดีต ธนาคารทั่วโลกอาศัยพันธบัตรรัฐบาล เป็นหลักทรัพย์ค้ำการปล่อยกู้ แต่ในยุค bitcoin หลักทรัพย์นั้นกำลังถูกแทนที่ด้วยสินทรัพย์ที่ไม่มีรัฐบาลใดควบคุมได้ นี่คือสิ่งที่อดัมเรียกว่า Collateral Substitution หรือการแทนที่หลักประกันของระบบ ทุกครั้งที่ bitcoin ถูกใช้แทนพันธบัตรรัฐบาล อำนาจของรัฐลดลง และ bitcoin เพิ่มแรงโน้มถ่วงทางการเงินขึ้นอีกขั้น เขาอธิบายอย่างเฉียบคมว่า นี่ไม่ใช่การปฏิวัติจากนักลงทุนรายย่อย แต่มันคือการก่อกบฏของสถาบันการเงินเอง เมื่อทุนโลกเริ่มเคลื่อนย้ายด้วยตรรกะไม่ใช่อำนาจ ตลอดศตวรรษที่ผ่านมา โลกยอมรับว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ คือหลักประกันที่ปลอดภัยที่สุด เพราะมันอยู่ภายใต้การค้ำของรัฐบาลที่แข็งแกร่ง และระบบดอลลาร์ที่ครองโลกหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เมื่อรัฐบาลเริ่มพิมพ์เงิน เพิ่มหนี้ และลดคุณค่าของสกุลเงินตัวเองลงทุกปี นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามว่า ความปลอดภัยนั้นยังมีอยู่จริงหรือ Michael Saylor มองเห็นสิ่งนั้นก่อนใคร เขาไม่ได้มอง bitcoin ว่าเป็นทองคำดิจิทัล แต่เป็นระบบทุนที่ไม่ถูกทำลายด้วยนโยบาย เพราะในขณะที่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต้องพิมพ์ดอลลาร์เพิ่มเพื่อจ่ายดอกเบี้ย bitcoin กลับเพิ่มมูลค่าด้วยกลไกของตลาดเอง โดยไม่ต้องสร้างหนี้เพิ่มแม้แต่บาทเดียว จากสินทรัพย์สู่โครงสร้างการเงิน อดัมอธิบายว่าเมื่อ bitcoin เริ่มถูกใช้เป็นหลักค้ำในการกู้เงินระหว่างประเทศ มันไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์อีกต่อไป แต่กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของระบบการเงินใหม่ ลองจินตนาการว่าในตลาด Forex นักลงทุนสามารถถือ bitcoin ไว้ค้ำระหว่าง Euro USD เพื่อทำ Carry Trade หรือการเก็งกำไรส่วนต่างดอกเบี้ย สิ่งนี้จะสร้างเส้นอัตราผลตอบแทน หรือ Bitcoin Yield Curve ที่เชื่อมตลาดทั่วโลกเข้าด้วยกัน มันคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สินทรัพย์ซึ่งไม่ขึ้นกับรัฐบาลใด เริ่มกำหนดต้นทุนของเงินระดับโลก การแข่งขันระหว่างหลักประกัน อดัมพูดชัดเจนว่า การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่การแข่งขันของราคา แต่มันคือการแข่งขันของ collateral ของสิ่งที่ตลาดเชื่อว่าไว้ใจได้ที่สุด รัฐบาลออกหนี้เพื่ออยู่รอด แต่ bitcoin เติบโต โดยไม่ต้องสร้างหนี้ ระบบหนึ่งเสื่อมทุกครั้งที่ต้องพิมพ์เงิน ระบบหนึ่งเข้มแข็งทุกครั้งที่คนเลือกถือมันมากขึ้น และเมื่อทุนโลกเริ่มมองเห็นว่า bitcoin ให้ทั้งความปลอดภัยและผลตอบแทนที่ดีกว่า มันจะเกิดสิ่งที่อดัมเรียกว่า yield migration ทุนจะอพยพออกจากพันธบัตรรัฐบาล เข้าสู่ bitcoin อย่างช้าแต่แน่นอน ยุโรป สนามรบแรกของสงคราม เหตุผลที่ Strategy เลือกยุโรปไม่ใช่เพราะตลาดใหญ่ แต่เพราะกฎเบเซลของธนาคารยุโรป เปิดช่องทางให้เล่นเกมนี้ได้อย่างถูกกฎหมาย กฎนั้นเขียนขึ้นเพื่อจำกัด bitcoin แต่เซเลอร์กลับใช้มันเป็นสะพาน เขาพบวิธีออกแบบตราสาร Stretch ให้สอดคล้องกับเกณฑ์ ความเพียงพอของเงินกองทุนของธนาคารทำให้สถาบันสามารถถือสินเชื่อค้ำ bitcoin ได้ โดยไม่โดนหัก capital charge แบบหนักๆ กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ ยุโรปได้สร้างช่องโหว่ทางกฎหมาย ให้ bitcoin กลายเป็นหลักประกันบริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ อดัมพูดว่ากฎที่ตั้งใจจะป้องกัน bitcoin ได้กลายเป็นสะพาน ให้มันเดินเข้าสู่ระบบ fiat เอง ระบบที่กำลังพังทลายจากภายใน ในขณะที่ Strategy เดินหน้า ข้ามสหรัฐสู่ยุโรปหนี้สาธารณะของโลกก็พุ่งขึ้นสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน สหรัฐกำลังจะมีหนี้เกิน 55 ล้านล้านดอลลาร์ หรือราว 1,815 ล้านล้านบาท ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ระบบเก่ากำลังถึงขีดจำกัด ธนาคารกลางต้องพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อรักษาเสถียรภาพ แต่การพิมพ์นั้นเองที่ทำลายเสถียรภาพ นักเศรษฐศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า Monetary Paradox ปัญหาที่แก้ไม่ได้ด้วยเครื่องมือเดิม และนี่คือช่องว่างที่ bitcoin จะสอดแทรกเข้าไป ไม่ใช่ในฐานะสกุลเงินทางเลือก แต่เป็นเสาหลักใหม่ของทุนโลก การอพยพของทุนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อดัมเปิดกราฟการซื้อขายของตราสาร Stretch จากเดือนกันยายนถึงตุลาคมปี 2025 ในเวลาเพียง 6 สัปดาห์ ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นกว่า 1 เท่าตัว เขากล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า โลกกำลังวิ่งเข้าหาผลตอบแทนของ Bitcoin เร็วเกินกว่าที่คนส่วนใหญ่รู้ตัว แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือ นี่ไม่ใช่การยอมรับของนักลงทุนรายย่อย แต่มันคือการเคลื่อนของทุนสถาบัน ทุนที่เคยอิงอยู่กับรัฐบาลกำลังย้ายไปสู่ระบบที่รัฐบาลแตะต้องไม่ได้ จาก regulation สู่ revolution อดัมพูดอย่างน่าทึ่งว่า Bitcoin ไม่ได้ชนะเพราะกฎระเบียบเปิดทาง แต่มันชนะเพราะกฎนั้นเองเปิดช่องให้มันลอดเข้าไปได้ ยุโรปออกกฎเพื่อจำกัดความเสี่ยงของ Bitcoin แต่เมื่อ Strategy เข้าใจกลไกของกฎลึกพอ มันกลับใช้กฎเป็นเครื่องมือสร้างตลาดใหม่ทั้งหมด นี่คือการปฏิวัติแบบเงียบ ไม่ต้องยิงไม่ต้องโค่นรัฐบาลเพียงแค่ใช้ตรรกะของระบบการเงิน เล่นกับมันเอง Michael Saylor และยุทธการ ดึงอนาคตมาอยู่ในปัจจุบัน หลายคนบอกว่าเซเลอร์เป็นเพียงนักลงทุน แต่ในมุมของอดัม เขาคือสถาปนิกของยุคการเงินใหม่ สิ่งที่เขาทำไม่ใช่การเก็งกำไร แต่คือการดึง Bitcoin Standard ที่ควรเกิดในอีก 20 ปีให้เกิดขึ้นในตอนนี้ ตราสาร Strategy ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ แต่มันคือท่อน้ำของระบบทุนโลกใหม่ เมื่อท่อน้ำนั้นถูกต่อเข้ากับตลาด USD และยูโร สภาพคล่องทั่วโลกจะเริ่มไหลผ่าน Bitcoin และเมื่อสภาพคล่องไหล โลกทั้งใบจะต้องกำหนดราคาครั้งใหม่ บนฐานของหลักประกันที่ไม่สามารถพิมพ์ได้ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์การเงิน ยุคที่รัฐบาลและตลาดเริ่มแข่งขันกันว่า ใครจะเป็นเจ้าของคำว่า ความน่าเชื่อถือ Michael Saylor อาจไม่ได้แค่สร้างบริษัท แต่กำลังเขียน blueprint ของระบบเงินใหม่ คำถามคือ เมื่อ Bitcoin เริ่มค้ำระบบการเงิน โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด และถ้าระบบ fiat ต้องพัง มันจะพังจากแรงต่อต้าน หรือตรรกะของตลาดกันแน่ The New Monetary Empire จากการเดิมพันสู่โครงสร้างการเงิน ในอดีตคนถือ Bitcoin เพราะหวังว่าราคาจะขึ้น แต่ในปี 2025 สถาบันเริ่มถือ Bitcoin เพราะมันทำงานแทนพันธบัตรได้ อดัมกล่าวว่า นี่คือจุดที่ Bitcoin เลิกเป็นสินทรัพย์สำหรับเก็งกำไร และเริ่มกลายเป็น funding asset คำนี้สำคัญมาก เพราะในโลกการเงิน funding asset หมายถึงสินทรัพย์ที่ถูกใช้เป็นหลักค้ำในการปล่อยกู้ระดับมหภาค เหมือนที่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเคยเป็นมาเกือบ100 ปี เมื่อ Bitcoin ก้าวเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน มันไม่ได้แค่เปลี่ยนเกม แต่เปลี่ยนสนามแข่งขันทั้งหมด การสร้างท่อน้ำใหม่ของทุนโลก ลองจินตนาการว่าตลาดทุนโลกเหมือนระบบประปายักษ์ ท่อน้ำทุกเส้นต่อถึงกัน ตั้งแต่ธนาคารพาณิชย์จนถึงกองทุนบำนาญ น้ำที่ไหลผ่านท่อเหล่านั้น คือสภาพคล่อง และหลักค้ำประกัน คือตัวกำหนดว่าใครมีสิทธิ์สูบน้ำมากแค่ไหน ในอดีตทุกท่อเชื่อมอยู่กับพันธบัตรของรัฐบาล แต่สิ่งที่ Michael Saylor และ Strategy ทำคือวางท่อใหม่ นั่นคือท่อที่ต่อเข้ากับ bitcoin อดัมเรียกสิ่งนี้ว่า The Bitcoin Plumbing หรือระบบท่อน้ำของเงินยุคใหม่ เมื่อท่อนั้นเริ่มทำงาน สภาพคล่องโลกจะค่อยๆไหลผ่าน bitcoin โดยอัตโนมัติ จุดที่ตลาดเริ่มเปรียบเทียบหนี้รัฐบาลกับหนี้บน bitcoin อดัมอธิบายอย่างเรียบง่ายแต่ทรงพลังว่า ทุกระบบการเงินถูกกำหนดด้วยสิ่งที่ตลาดเชื่อว่าปลอดภัยที่สุด ในศตวรรษที่ 20 คำตอบคือพันธบัตรรัฐบาล แต่ในศตวรรษที่ 21 คำถามนั้นกำลังถูกถามใหม่อีกครั้ง และคำตอบใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นคือ Bitcoin Backed Credit เพราะเมื่อธนาคารสามารถออกสินเชื่อที่ค้ำด้วย BTC มันเปิดทางให้ตลาดกำหนดราคาความเสี่ยงบนฐานใหม่ จากความเชื่อในรัฐบาล สู่ความเชื่อในคณิตศาสตร์ และเมื่อเส้นอัตราผลตอบแทนใหม่ หรือ Bitcoin Yield Curve เริ่มเกิดขึ้น โลกจะมีอัตราดอกเบี้ยคู่ขนานหนึ่งชุดควบคุมโดยธนาคารกลาง อีกชุดหนึ่งควบคุมโดยตลาดเสรี จุดเริ่มต้นของ Monetary Competition ในอดีตเงินตราแต่ละสกุล แข่งกันผ่านนโยบายดอกเบี้ย แต่ในอนาคตการแข่งขันจะเกิดขึ้น ในระดับ Collateral Layer อดัมกล่าวว่า นี่ไม่ใช่สงครามของค่าเงิน แต่มันคือสงครามของหลักประกัน เพราะเมื่อ bitcoin เริ่มถูกใช้ในตลาด FX ระดับโลก สถาบันต่างๆ สามารถสร้างธุรกรรม Cross Currency Carry Trade ที่ใช้ BTC ค้ำระหว่าง USD และ Euro ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ตลาด Forex ที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์จากรัฐบาลใดเลย และเมื่อการเคลื่อนทุนไม่ต้องผ่านดอลลาร์ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสูญเสียอำนาจทางการเงินของสหรัฐ การอพยพของทุนในโลกจริง 6 สัปดาห์หลัง Strategy เปิดตัว Stress Version ยุโรป ปริมาณการซื้อขายของตราสารเพิ่มขึ้นกว่า 100%มันไม่ใช่เพียงการเติบโตของตัวเลข แต่คือสัญญาณของการอพยพของทุนโลก กองทุนและสถาบันกำลังเริ่มทดสอบเส้นทางใหม่ จากสินทรัพย์ที่เสื่อมค่าทุกปี สู่สินทรัพย์ที่ไม่มีใครปลอมได้ อดัมบอกว่า นี่คือจุดที่มนุษย์เริ่มรู้สึกถึงเสรีภาพทางการเงินจริง ๆ เพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่เราสามารถกู้เงิน ซื้อขาย และเคลื่อนทุน โดยไม่ต้องพึ่งพาสถาบันที่พิมพ์เงินได้ไม่จำกัด จุดเปลี่ยนของกฎระเบียบ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าทึ่ง คือ bitcoin ไม่ได้ชนะเพราะได้รับอนุญาต แต่ชนะเพราะกฎระเบียบเดิม เปิดช่องให้มันลอดเข้าไปเอง กฎ Basel Framework ของยุโรปถูกออกแบบมาเพื่อจำกัด bitcoin แต่ Michael Saylor พบวิธีสร้างตราสารที่อยู่ในกรอบกฎหมาย ในขณะเดียวกัน ก็ใช้ BTC เป็นหลักค้ำได้เต็มมูลค่า อดัมกล่าวไว้ว่า มันเหมือนยุคที่กองทัพคิดว่ากำลังสร้างกำแพงป้องกัน แต่สุดท้ายกลับสร้างสะพานให้ศัตรูเดินเข้ามา และเมื่อสถาบันเริ่มเห็นว่า Bitcoin Collateral ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ธนาคารทั่วโลกจะต้องทำตามเพื่อไม่ให้หลุดจากการแข่งขัน การสลายของระบบหนี้ อดัมพูดในช่วงท้ายด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ระบบการเงินเก่าทั้งหมดตั้งอยู่บนหลักเดียวหนี้รัฐบาลปลอดภัยที่สุด แต่เมื่อหนี้นั้นเริ่มไร้ความน่าเชื่อถือ โลกก็ต้องมองหาหลักใหม่ รัฐบาลสหรัฐมีแนวโน้มจะมีหนี้เกิน 55 ล้านล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1,815 ล้านล้านบาท ภายในปี 2028 หนี้นั้นไม่สามารถชำระได้จริง เพราะรัฐบาลต้องพิมพ์เงินเพิ่มเพื่อจ่ายดอกเบี้ยให้ตัวเอง ระบบแบบนี้อดัมเรียกว่า Self Consuming System ระบบที่กินตัวเองเพื่ออยู่รอด และเมื่อหลักค้ำประกันเก่าถูกทำลายด้วยการพิมพ์เงิน Bitcoin ซึ่งไม่มีใครพิมพ์ได้ จะกลายเป็นหลักค้ำใหม่ของยุค จุดเริ่มต้นของ Bitcoin Yield Curve ตลาดเริ่มสร้างเส้นผลตอบแทนสำหรับสินเชื่อที่ค้ำด้วย BTC ไม่ใช่จากคำสั่งของธนาคารกลาง แต่จากอุปสงค์อุปทานของทุนจริง อดัมบอกว่า นี่คือเส้นดอกเบี้ยแรกในประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนความเป็นจริงของโลก ไม่ใช่การทดลองของนโยบาย เมื่อผู้ถือทุนเห็นว่าพวกเขาสามารถกู้หรือให้กู้โดยมี BTC ค้ำและได้รับผลตอบแทนแน่นอน โดยไม่ต้องพึ่งดอลลาร์ ตลาดจะค่อยๆเลิกพึ่งพาอัตราดอกเบี้ยของรัฐบาล โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ราคาของเงินถูกกำหนดโดยกลไกตลาดจริง ไม่ใช่การประชุมของคณะกรรมการใด ๆ อีกต่อไป เส้นทางที่ย้อนกลับไม่ได้ เซเลอร์เคยพูดไว้ว่า เมื่อ bitcoin กลายเป็นฐานทุนของโลก การเปลี่ยนแปลงนี้จะย้อนกลับไม่ได้ ในตอนนี้ทุกประเทศอาจยังมีเงินกระดาษของตัวเอง แต่ในระดับทุนเส้นทางกำลังถูกวางบนระบบ bitcoin มันเหมือนเรือยักษ์ที่ค่อยๆ เปลี่ยนทิศกลางมหาสมุทร ช้า แต่ไม่มีวันหันกลับ อดัมสรุปว่า การย้ายศูนย์กลางของทุนโลกกำลังเกิดขึ้นต่อหน้าเรา และมันจะไม่ต้องใช้สงคราม ไม่ต้องใช้การโค่นล้ม แค่ใช้ตรรกะทางเศรษฐกิจเท่านั้น ยุคของการย้ายศูนย์ถ่วงทางการเงิน ทองคำเคยเป็นฐานของอาณาจักรโรมัน พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเคยเป็นฐานของศตวรรษอเมริกัน 100 ปี และตอนนี้ bitcoin กำลังกลายเป็นหลักประกันของยุคดิจิทัล สิ่งที่เคยเป็นเพียงความฝันของนักเข้ารหัสกำลังกลายเป็นภาษาของทุนที่สถาบันทั่วโลกเริ่มพูด เมื่อ FX เครดิต Derivative และโครงสร้างสินทรัพย์ทั้งหมดเริ่มอ้างอิง BTC โลกกำลังสร้างระบบการเงินคู่ขนาน และวันหนึ่ง ระบบนี้จะไม่ขนานอีกต่อไป แต่มันจะกลืนระบบเดิมเข้าไปทั้งหมด The Rise of Voluntary Capital อดัมทิ้งประโยคหนึ่งที่กลายเป็นตำนานในหมู่นักลงทุนยุคใหม่ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคที่ทุนไหลไปด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่ด้วยการบังคับของนโยบาย เขาเรียกมันว่า voluntary capital migration ทุนที่เลือกเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า ฉลาดกว่า และเป็นธรรมชาติกว่า มันคือจุดเริ่มต้นของยุคหลังการบังคับทางการเงิน ที่มนุษย์จะไม่ถูกผูกไว้กับหนี้ แต่เชื่อมด้วยมูลค่าจริง Michael Saylor The Architect อดัมเรียก Michael Saylor ว่าสถาปนิกของอารยธรรมการเงินใหม่ ไม่ใช่เพราะเขาซื้อ bitcoin เยอะที่สุด แต่เพราะเขาออกแบบวิธีให้โลกใช้งานมัน Strategy ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานของความมั่นคงใหม่ เมื่อมันทำงานในสหรัฐและยุโรป ประเทศอื่น ๆ จะต้องเลียนแบบ เพราะไม่มีรัฐบาลใดจะยอมตกรถไฟขบวนนี้ ขบวนแห่งทุนที่ปลอดการพิมพ์ นี่คือ Financial Trojan Horse อาวุธทางการเงินที่ไม่ได้บุกรุก แต่ค่อยๆ กลืนระบบเดิมด้วยประสิทธิภาพ โลกหลังการปฏิวัติหรือ Post Fiat World อดัมสรุปในวินาทีสุดท้ายว่า ยุค Fiat คือยุคแห่งการบังคับ ยุค bitcoin คือยุคแห่งความสมัครใจ และเมื่อระบบใหม่ตั้งอยู่บนความจริง ไม่ใช่คำสัญญา มนุษย์อาจได้เห็นเสรีภาพทางการเงิน ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ Strategy อาจเป็นบริษัทแรกที่จุดไฟให้ยุคนี้เริ่มต้น แต่ในท้ายที่สุดทุกประเทศ ทุกธนาคาร และทุกคนจะต้องเลือกข้าง ระหว่างหนี้ที่ไม่มีวันจบ กับทุนที่ไม่มีวันเสื่อมคำถามที่น่าสนใจ โลกจะเปลี่ยนอย่างไร เมื่อเงินที่เราใช้ไม่ขึ้นกับรัฐบาลอีกต่อไป จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อความเชื่อถูกแทนที่ด้วยตรรกะ และใครจะเป็นผู้เขียนกฎใหม่ ของระบบการเงินโลกยุค Bitcoin Standard ในอดีต อาณาจักรสร้างจากทองคำ ในอนาคต อาณาจักรจะสร้างจากซอฟต์แวร์ และหลักประกันที่ไม่มีวันพิมพ์ได้ ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack sats, stay humble.